The Spirit of Thailand 1 ปีเต็มที่รายการ The Spirit of Thailand รวบรวมศิลปะ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ซึ่งนำมาด้วยความภาคภูมิใจของคนไทย มานำเสนอต่อสายตาคุณผู้ชม เพื่อให้ได้เข้าใจว่า ยังมีเรื่องราวของความภาคภูมิใจของคนไทยอีกมากมายที่ควรรับรู้ เราจึงขอรวบรวมเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจทั้งหมดมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้อีกครั้งครับ วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม มหาวิหาร เป็นวัดที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย จนได้รับการยอมรับจากองค์การศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก และถูกยกย่องให้เป็นมรดกทางความทรงจำของโลก ที่ควรจะได้รับการอนุรักษ์ สืบทอดและเรียนรู้ พร้อมกับควรถูกเผยแพร่ให้โลกได้รับรู้อย่างกว้างขวางในยุคปัจจุบันครับ
พระอาจารย์สวัสดีครับ นมัสการพระอาจารย์มหาอุดมครับ
ขอเจริญพร
ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ พระอาจารย์ครับ ต้องขอประทานโทษด้วยถ้าเกิดผิดพลาดเพราะผมเพิ่งเคยสัมภาษณ์พระคุณเจ้าเป็นครั้งแรกครับ
เจริญพร
ครับ ที่รายการมายังที่วัดโพแห่งนี้ ทราบมาว่าที่นี่มีความภูมิใจของคนไทยอยู่มากมายในนี้ครับ อยากให้พระอาจารย์ช่วยเล่าถึงความเป็นมาของวัดโพได้ไหมครับ
ก็ขอเจริญพร ทุกท่านที่ชมรายการอยู่วัดพระเชตุพนในครั้งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงสถาปนา สร้าง อย่างวิจิตรบรรจงสวยงามโดยที่ได้รับอิทธิพลมาจากกรุงศรีอยุธยาต่อมารัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระองค์ท่านได้เจริญรอยตามแล้วก็ได้สร้างบูรณะพระอารามให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะตามลำดับ และโดยที่มี3วัฒนธรรมก็คือแบบไทยจีนและก็ฝรั่งหรือตะวันตกร่วมกันในศิลปะ4แขนง
พระคุณเจ้าครับศาลาลายดังต่อไปนี้ก็คือแหล่งรวบรวมความรู้ปรัชญาความคิดความเชื่อที่สั่งสมมากกว่า200กว่าปีของคนไทยใช่ไหมครับ
ก็ขอเจริญพร ศาลารายทั้งหมดมี16หลังด้วยกันนะ แล้วแต่ละหลังนี่ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ นะจะมีทั้งจารึกมีทั้งจิตรกรรม ที่ติดไว้ที่ฝาผนังอธิบายศาสตร์ต่างๆศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอยู่ในกรอบนี้นะ อยู่จะจารึกไว้ในกรอบมีทั้งหมดจำนวน39 ตัวยาหรือ39 ประเภทด้วยกันเพราะว่ายาไทยเนี่ยมีจำนวนตัวยามากนะต้องใช้การต้มการลมการปั้นนะเป็นต้นต่างกับยาฝรั่งซึ่งใส่แคปซูลนะแล้วก็นี่คือรักษาโรคภายใน
ครับผม
ส่วนโรคภายนอกนั้นเขาใช้วิธีนวดโดยเฉพาะที่คอ2นะเนี่ยคอ2ที่เห็นเนี่ยนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมีทั้งหมด60ภาพแล้วโดยเฉพาะเขาจะมีพื้นฐานนะจะมีรูปในร่างกายเขาเรียกกายวิภาคนะทุกคนที่ก่อนจะเรียนเรื่องแพทย์หรือหมอนวดเนี่ยจะต้องมีการศึกษาภาพต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจว่าในร่างกายเนี่ยมีเส้นหลักกี่เส้นมีเส้นรองเกี่ยวกับเรื่องการนวดในร่างกาย
ครับ เวลาที่เราสอนนะครับนวดชั้นสูงเนี่ยครับเราสอนอะไรกับผู้ที่มาเรียนนะครับ
ค่ะ หมายถึง
เวลาที
ทุกค่นจะต้องเรียนพื้นฐานมา
อาจารย์ยาสอนนะครับ
พื้นฐานก็คือแนวเส้นประธาน10ของร่างกายก็คือกล้ามเนื้อเส้นเอ็นทั้งหมดเราไม่ได้นวดกระดูก แล้วพอรู้ถึงขั้นนั้นว่าแนวเส้นอยู่บริเวณไหน เกี่ยวกับอาการอะไรถึงจะต้องเรียนขั้น advance เป็นคอร์สต่อไป
คือที่นี่สอน3ระดับอันดับแรกคือเบื้องต้นเบื้องต้นคือสอน 10วันอันนี้คือพอนวดได้
เบื้องต้นพื้นฐานใช่ใช่ถ้า advance ก็คือ10วัน8วัน
อ๋อขั้นกลาง
ค่ะขั้นกลางแล้วถ้าเป็นคอร์สprofessional หรือสามารถทำงานเรียนจบ 165 ชั่วโมงแล้วทำงานได้เลยนี่คือ 28 วัน
ครับผม
คือสามารถทำงานได้เลยแก้อาการได้เบื้องต้นแล้วก็มีนวดประคบยาเป็น
ครับ พี่ชานพจน์ครับที่โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนครับ
ครับผม ครับ
นั่นคือนอกจากเราสอนให้นวดได้เราก็ยังมีบริการการนวดอีกด้วยเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
คือในศาลาบริเวณนี้นะครับสองศาลาเดิมเนี่ย
อ่า
ตรงนี้คือเป็นจุดที่เป็นโรงเรียนเก่า
ครับ
เมื่อก่อนการเรียนการสอนหรือการให้บริการนวดเนี่ยก็อยู่ภายในศาลาสองแห่งนี้นะครับพอระยะหลังเนี่ยเนื่องจากนักเรียนเพิ่มขึ้นผู้คนสนใจเพิ่มขึ้นเนี่ยตัวโรงเรียนก็จะย้ายออกไปด้านนอก
ครับ
นะครับสองศาลาเนี่ยก็จะเป็นศาลาที่เราสำหรับการบริการการนวดเท่านั้น
สอนกันมาแล้ว50กว่าปีเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าสร้างบุคลากรมาแล้วกี่คนนะครับในวงการ
ถ้า ประมาณกันก็หลัก200,000กว่าคนได้ที่ผ่านกับโรงเรียนเราไปนะครับซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็คือนอกจากเรื่องเวชกรรมเภสัชกรรมผดุงครรภ์แล้วเนี่ยก็คือนักเรียนที่ผ่านเรื่องการเรียนนวดเนี่ยจะค่อนข้างมากหน่อย
200,000 กว่าคน ครับ ครับความรู้สึกของการได้เป็นผู้สืบสานเนี่ยครับความภูมิใจของคนไทยที่สืบสานมากว่าหลายร้อยปีเนี่ยพี่รู้สึกยังไงอะครับ
ครับ ครับ ก็คือ จริงๆเราต้องบอกว่าภูมิใจมากนะครับเราก็เป็นผู้สืบทอดความรู้นะครับที่ เดินทางมาค่อนข้างยาวนานนะครับถ้าเราบอกว่าเป็นตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยามาถึงรัตนโกสินทร์แล้วความรู้เหล่านี้มันก็กระจายไปทั่วโลกคือนอกจากจะติดตัวคนไทยออกไปแล้วเนี่ยคนต่างชาติทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็ดั้งด้นเข้ามาเพื่อจะเรียนศาสตร์ของเรานะครับแต่ต้องขอบอกเลยว่าศาสตร์ตรงนี้มันก็เหมือนความรู้ที่สามารถกระจายออกไปแต่ว่าคนไทยเราเองเนี่ยเราก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเนื่องจากคนไทยเนี่ยจะมีความคิดหรือว่ามีความรู้สึกในเรื่องของการบริการเนี่ยค่อนข้างสูง ถ้าลองไปสังเกตดูในต่างประเทศนะครับหมอนวดไทยหรือพนักงานคนไทยเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการของทั้งร้านนวดทั้งสปาต่างๆทั่วโลกซึ่งคนต่างชาติเองถึงมาเรียนก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับคนไทย
ครับ
จากจุดเริ่มต้นของกลุ่มคนไทยที่รักในแนวดนตรีแนวคลาสสิก กับแนวความคิดและความหวังที่จะพัฒนาวัฒนธรรมดนตรีคลาสสิกในประเทศไทย ให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับระดับสากล ช่วงหน้าครับ